สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวหลงเสน่ห์วันนี้ฟุกก็มา ชมไม้ยามเย็นนะคะ มาดูอาการน้องๆว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่เป็นน้องชินตานะคะ บุษราคำเหลือง ลูกสามแม่ก็คือทองหยิบทองหยอดทองสุกเนาะ อันนี้ก็เป็นชินตารุ่นแรกๆที่รุ่นแรกนะคะ ที่ปรับออกมานอกสแลนนะคะทุกคน อ่าตอนนี้เนี่ยนะคะน้องเขาก็พยายามจะแทงใบใหม่นะคะ อุ๊ยเดี๋ยวนะ แสงมันจ้าเกินไป โอเค ค่ะ อย่างต้นนี้เห็นไหมตอนอยู่ในถุงอบอะค่ะ ใบเดิมเขาก็จะยาวยืดหาแสงนะคะ นี่แต่ว่าใบใหม่ค่ะทุกคน นี่ใบใหม่มีมีช้ำแล้วก็ตัดออกไปนะคะ นี่อันนี้ใบใหม่ที่ ที่อยู่กับฟุกนะ แล้วก็อยู่ใต้สแลนแล้วนะคะ เห็นไหม เริ่มมีสี พีชนะคะ ขึ้นมาตรงกลางเส้นแล้ว อันนี้แปลว่าแบบเขาก็คงจะแบบว่า เออ เริ่ม เริ่มปรับกับบรรยากาศอากาศหนาวๆช่วงนี้แล้วนะคะ นี่อย่างลองต้นนี้นะ ฟุกก็ปรับแสงลงหน่อยนึง เพราะว่ามันสว่างเกินไปนะคะ นี่ใบใหม่นะคะที่ ที่ออกมาอยู่นอกสแลนนี่ ต้นนี้นี่ใบใหม่ ก็เหมือนจะใหญ่กว่าเดิมนะคะ ก็เลยมองว่าเนี่ยต้นนี้จะฟื้นไวอย่างเงี้ยนะคะ จะฟื้นไว แต่ว่าก็จะมีอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ใบใหม่ก็ออกมาแล้ว พึ่งกลางนะคะ ก็มีบางต้นนะ ที่เขาก็แบบ เขาด่างเยอะเนาะ พอเขาด่างเยอะนะคะ เขากางใบใหม่ออกมาก็จะเล็กๆแบบนี้เห็นไหม เนี่ย ใบนี้ฟุกว่าพอกางตึงนะ มันก็น่าจะพอๆกับใบเดิมนะคะ ประมาณนั้นนะ ก็เนี่ยค่ะ ก็สูญเสียใบเผือกกันไปบ้างนะคะ มีช้ำน้ำแล้วก็เล็มนะ เนี่ยบางทีก็ช้ำไปเกือบทั้งใบเลยแบบนี้นะคะ ก็ต้องคอยดูอาการนะคะว่าเออเป็นยังไงบ้าง นี่แต่ว่าฟุกก็ไหนเรามาดูรากกันก่อนนะคะ นี่แต่ว่ารากน้องนะ ก็ ก็ยังดีอยู่เห็นไหมคะ ฟุกก็เลยคิดว่าน้องน่าจะปรับได้นะคะ เดี๋ยวต้องลอง ลองดูทรงนะ อย่างน้องต้นเนี้ย ใครนะคะที่รับน้องที่เขาด่างเยอะมานะคะ พอเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยน อ่า อุณหภูมิอะไรเงี้ย ความชื้นก็เปลี่ยนเนี่ย เขาก็จะ เขาก็จะกระเทือนแหละนะ จะกระเทือนมากกว่าต้นนะคะ ที่มีความด่างสเตียหรือว่า เอ่อ มีความเขียวที่เยอะกว่านะ อืม มาดูกันที่หน่อบ้างนะคะ อันนี้ก็เริ่มเริ่มตั้งทรงกันได้แล้วนะคะ นี่ตอนนี้นะเขาแบบออกชมพูพีชแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอากาศน่ะเริ่มหนาวแล้วเห็นไหม นี่ใบเดิมที่เคยหงิกหงิกงองอทุกคน โอ้มันกัด <laughs> เขากัดเป็นชมพูให้ด้วยอ่ะทุกคนดูสิ นี่ใบใหม่นะคะ จะออกเหลืองเห็นไหม แต่ก็เริ่มเข้าพีชที่กระดูกใบแล้วนะคะ นี่อันนี้คือบุตรเหลืองนะ ก็คือลูกแม่ทองสุกนั่นเองค่ะทุกคน ค่ะ ทรงฟอร์มก็ยังไม่ค่อยสวยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าก็ต้องรอน้องปรับฟอร์มใหม่นอกสแลนใหม่หมดเลยเนาะ เนี่ย อืม แต่ว่าโอเคเลยค่ะทุกคน มาดูกันที่น้องชินตาที่ยังอยู่ในถุงอบกันบ้างนะคะ ตอนนั้นต้นเล็กๆเนาะยังไม่ได้ปรับออกนอกสแลนตอนนี้นะคะ ก็ใบใหญ่ใบโตกันขึ้นมามากแล้วนะทุกคนนะ นี่อย่างตัวอย่างต้นนี้นะคะ อืม ก็โตขึ้นมากแล้วค่ะ มีเนี่ยทั้งหมด ห้าใบหนึ่งหลอดแล้วเนาะ รากก็สวยๆเลยนะคะ รากรอบกระถางแบบนี้แล้วนะ ฟุกก็เริ่มปรับน้องออกนะคะ ก็คือโดยการอ้าปากถุงเอาไว้นะ อ่า ตอนนี้ก็อ้าปากถุงเอาไว้ก่อนนะคะ น้องเขาค่อนข้างด่างกันเยอะนะ ก็สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวฟุกค่อยเอาออกวางนอกสแลนนะ แอบมีจันป่าด้วยนะ แล้วก็มีอันนี้ข้างล่างนี้จะเป็นชิ้นตาของไม้ตอบุตรเหลืองนะคะ จะเป็นคนละแม่กัน แต่ก็เริ่มปรับแล้วค่ะ อีก อีกถุงหนึ่งก็เช่นกันนะเนี่ย อ่า อันนี้เป็นหน่อของ ของไม้ตอนะคะ ชิ้นตาของไม้ตอฟุกพูดผิดนะคะ นี่ อันนี้เป็นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากเลย แล้วก็ด่างด้วยนะ โอ้ก็มาพาเดินชมอัปเดตน้องๆนะคะ ยามเย็นนะคะ วันนี้นะคะ มาแบบสั้นๆกระชับฉับไวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามน้องๆมาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ฟุกนะ เดี๋ยวมาบ่อยๆแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ นะคะ เวลาลงคลิปใหม่ก็จะได้เด้งเตือนเพื่อนๆนะคะ มาชมไม้ด้วยกันกับฟุกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ